ช็อก หมากปริญ แต้ว ณฐพร หลุดฟอร์มหนัก คาดเพราะสาเหตุนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าละครดราม่าสุดเข้มข้นอย่างเกมล่าทรชน ที่หน้าหนังและโปรดักชั่นอินเตอร์ แถมยังได้นักแสดงนำระดับต้นๆของช่องสาม อย่างหมากปริญและแต้ว ณฐพรนำแสดง กลับทำเรตติ้งได้น้อยจนน่าใจหาย โดยตอนล่าสุดเกมล่าทรชนยังเข็นไม่ขึ้น ได้ไปแค่ หนึ่งจุดห้า คว้าอันดับสุดท้ายพ่ายแพ้ให้กับละครรีรัน จากศัตรูสู่หัวใจของช่องเจ็ดที่ได้ไป สองจุดเก้า และอันดับหนึ่งอย่างอีรำนำและกระเช้าสีดา ช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ฟาดเรตติ้งไปถล่มทลายที่ ห้าจุดสาม ส่งให้เกมล่าทรชน น่าจะถือเป็นผลงานละครที่เรตติ้งต่ำที่สุดในชีวิตการแสดงของหมากปริญและแต้ว ณฐพรก็ว่าได้ ส่วนช่องสามเองแม้จะเป็นปลื้มกับเรตติ้งละครเย็นนางฟ้าอสูรที่คว้าอันดับหนึ่งความธิดาวานรช่องเจ็ดลงไปได้ ความสำเร็จในสองตอนล่าสุด แต่ก็ยังต้องคว้านหาความปังในละครหลังข่าวกันต่อไป เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังไม่มีละครหลังข่าวเรื่องไหนที่พีคสุดๆ ทำเรตติ้งถล่มทลายได้เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาเลยแม้แต่เรื่องเดียว ด้านชาวเน็ตออกมาวิเคราะห์ค้นหาสาเหตุกันใหญ่ว่าเพราะอะไร เรตติ้งเกมล่าทรชนที่ได้พระนางระดับตัวท็อปของประเทศนำแสดงถึงทำเรตติ้งได้น้อยผิดคาดขนาดนี้ ซึ่งก็ได้ข้อสรุปมาว่า หนึ่ง อาจจะเป็นที่โทนเรื่องที่ค่อนข้างเครียด มาฉายในสถานการณ์บ้านเมืองที่เครียดอยู่แล้ว คนก็เลยขอเทไม่อยากจะเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองไปมากกว่านี้ สอง มีการฉายคู่ขนานทาง Netflix ทำให้สามารถหาดูได้ง่ายไม่จำเป็นต้องดูสดผ่านทางทีวี ส่งผลโดยตรงต่อเรตติ้ง สาม ชนกับของแข็งช่องคู่แข่งอย่างกระเช้าสีดาที่พีคทุกตอนไม่มีแผ่ว